คือเราจะข้ามข้ามรถไฟอ่าแล้วรถรถเอ่อรถพ่วง
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
ชะลอเพื่อจะข้ามไป
ค่ะ
แล้วคราวนี้รถรถแต่จริงมันต้องเบรกเพราะว่าคือตอนนั้นไม่มีรถแล้วคือรถจะข้ามไปแล้วผมก็จะข้าม แล้วพอรถพุ่งมาชนปุ๊บแล้วก็ ชนรถผมไปด้วยฝั่งซ้ายผมไปหมดเลย แล้วผมก็ตกใจ แล้วก็รถตู้ไปเบรกตรงนู่นแล้วแต่ผมไม่เห็นคนขับเพราะผมขับ
เอ่อทีแรกพี่บอกพี่เป็นคนชน
ฮะ
แล้วคนขับอยู่ไหนคะไอไอคนขับรถตู้อยู่ไหน
ผมไม่เจอเพราะว่าตำรวจเขาตามไม่เจอเลย
แล้วพี่เป็นคนชนใช่ไหม
แล้วน้องคนขับรถกระบะล่ะคะ
ผมขับรถกลับมาตามหลัง
แล้วคนขับรถตู้ยังไงคะ
ไม่เจอ
ขับรถตู้ไม่เจอในที่เกิดเหตุครับ
ใช่ไม่เจอครับ
แล้วใครที่เมาคะ
พี่เนี่ย
ผมเป็นคนขับตามเขาเพราะว่าเวลาเขาจะข้ามถนนเราต้องชะลอ
กระเป๋าแอลกอฮอล์หรือยัง
ไม่พี่พี่เมาไหมพี่เมาไหม
ผมมาเพราะผมงานมาแล้วชะลอแล้วก็คือจะข้ามถนน
แล้วพี่ทำงานอะไร
แล้วก็พี่รถขับซาเล้งขับเขาหน้าเขาจะข้ามไปแต่รถคันนั้นน่ะเขาขับมาความเร็วแล้วคือตอนนั้นถนนไม่มีรถแล้ว อ่าแล้วเขาจะมาข้ามมาจริงเขาต้องเบรกเพราะว่าพี่เขาไปไปครึ่งถนนแล้วอ่าแล้วผมขับตามพอสักพักหนึ่งเขาไม่เบรกแล้วเขาพุ่งมาชนตุ้มแล้วรถผมไปหมดเลย แล้วผมก็ตกใจ เพราะว่าปกติ
อ่าทีแรกพี่บอกพี่พี่พี่คนพี่เป็นคนชน
ผมไม่ได้ชน
อ่าผมอ่าพี่ผมอัดวิดีโอนะวิดีโอแรกผมก็อัดพี่บอกพี่เป็นคนชนตอนนี้ผมอัดอยู่พี่บอกไม่ได้ชน
ไม่เพราะว่าบางครั้ง
พี่ชนหรือเปล่าเอาจริงๆพี่ไม่งั้นไม่งั้นยุ่ง
ผมไม่ได้ชนฮะ
กล้องวงจรปิด
ไม่ชน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมันนะเมื่อกี้พี่ผมอัดที่แรกพี่บอกพี่ชนทีนี้พี่บอกไม่ชนนี่ผมอัดอยู่นะ
ผมเข้าใจว่าผมคิดว่าผมชนเพราะว่า
ดูกล้อง
คือตอนนั้นเราตกใจ เพราะผมทำอะไรถูกผมไม่เคยไม่เคยขับรถชนใครไง
แอลกอฮอล์เท่าไหร่เมื่อกี้รู้ไหม
รู้ร้อยสี่สิบครับ
เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะ
ใช่
แล้วรถตู้อยู่ไหนคะ